สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมชนบทสวีเดนยายเจิมไปย่างออกกำลังกายมากค่ะทุกคน กลับมาก็มากินน้ำชากับขนม มากินน้ำชากับขนมคุยกับ FC ทุกคนนะคะมาค่ะ มาคุยน้ำยายเจิม ดื่มน้ำชาร้อนๆกับบรรยากาศแล้วก็แดดออกแล้วก็หิมะตกแล้วก็มืดครึ้มอยู่นี่แหละค่ะ มากินขนม น้ำชาแก้วใหญ่เลยมื้อนี้น้ำชายายเจิมก็สิใส่แต่นมค่ะ ชาใส่นม ใส่นมกับใส่น้ำผึ้งค่ะ ถ้าบ่ใส่นมก็ใส่แต่น้ำผึ้งก็ได้ค่ะ แซ่บคือเก่าทุกคน เอากินอันเดียวก็พอแล้วค่ะทุกคน กินอันเดียวแล้วก็นั่งคุยกันไปค่ะทุกคน คุยกับ FC เว้ากับ FC อยู่สิล่ะค่ะ ให้เจมบ่มีไมค์เด้ค่ะ เสียงดังฟังชัดคือเก่าแล้วเนาะ เปิดลำโพงอะสุดเสียงปะนะ ทุกคนบ่ได้ยินก็ลองเบิ่งดู แม่นบ่ค่ะ ให้ตะโกนเว้าเลยบ่ ตะโกนพูดก็ไม่เพราะล่ะค่ะ แม่นอยู่ดอกทุกคนเอ้ย จักที่ใดก็เว้าไปตามสไตล์ผู้ใด ใครสไตล์ใครสไตล์มันนะคะ เว้าม่วนบ่ม่วนก็ต้องเว้าแบบนี้เนาะ เพราะว่าเฮาเติบโตเว้าแบบนี้ เฮาจะไปเว้าม่วนเว้าหวานเว้าเปลี่ยนมันก็เว้าบ่ได้ดอกค่ะทุกคน นิสัยคนเฮามันก็บ่คือกันเนาะ บางคนเพิ่นก็เกิดมาเพิ่นก็เว้าเยินเว้ายาน บางคนเพิ่นเกิดมาเว้าสวกๆ เลย แม่นบ่คะทุกคน ไม่เหมือนกัน คนพูดเพราะพูดหวาน ไอ้ยายเจิมนี่เว้าจั่งซี้ดอกค่ะ เป็นคนเว้าบ่ค่อย เป็นคนพูดไม่ค่อยหวาน ไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่ เว้ากับไอ้สามีคือกันค่ะ เว้าบ่มีหางเสียงอะนะ บ่มีแบบว่า เอ้ย ที่รัก มากินข้าว ที่รักมากินข้าวตอนนี้เลยเด้ ตอนนี้เลยนะคะ มาเร็วๆ นะคะ อันก็บ่มีเว้าแบบจั่งซั้นเนาะค่ะเนาะ เขาแบบว่า มากินข้าว จั่งซี้นะคะ <laughs> เว้าแบบว่าห้วนๆ เนาะ ถ้าบ้านเฮาก็ว่า พูดห้วนๆ พูดไม่มีหางเสียง พูดไม่เพราะ เด้มื้อนี้มีเรื่องมาเว้า เว้าม่วนบ่ม่วนบุเด้ทุกคน โอ้ย ยายเจิมก็หาเรื่องเว้าไปแต่ละทุกคน พอได้แม่ออกมาเป็นคลิปหนึ่งน่ะนะ ก็บ่มีอันอิหยังจะเว้าเนาะ มันก็บ่มีเรื่องดราม่งดราม่าสิมาเว้าให้ฟัง ก็สิว่า โอ้ย ทุกคน มื้อนี้ยายเจิมทะเลาะกับไอ้สามีอย่างคักจั่งซั้นน่ะ มันก็บ่มีนะคะ จักสิมาเว้าจั่งใด ยายเจิมก็แต่งเรื่องบ่เป็น สิไปแต่งเรื่องอันซึมเศร้ามานั่งหงอยเหงา ฮ้องไห้ซิๆ สิมาตั้งเว้าว่า โอ้ย สามีออกไปข้างนอก ไม่กลับบ้าน สามีไปมีชู้กับผู้หญิงอื่น มันก็เว้าบ่เป็นอีกล่ะค่ะทุกคน สร้างภาพบ่เป็นอีกนั่นล่ะ เพราะว่าเราทำชีวิตจริงของเราออกมาให้ FC ทุกคนชมนะคะ เราไม่ได้มาโกหกหลอกลวง FC แหม ชีวิตจริงของเจ้าของถ่ายทอดออกมานะคะ เอา อันนี้สิมีหยังคืบหน้าก็สิมาเว้าให้ฟังดอก มื้อนี้บ่มีเรื่องอัน มีเรื่องไอ้ เรื่องหยังก็ เรื่องพูดเพราะไม่เพราะ แล้วก็เรื่องว่าไอ้ สิมาสร้างเรื่องกระแสให้ FC เขามาเบิ่งเป็นหมื่นเป็นแสนจั่งซั้น ว่าไอ้สามีมีชู้ไปคบผู้หญิงอื่นน่ะ มันก็ โอ๊ย ว่ามันเฮ็ดบ่ได้ดอกคน เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดบ่ได้ดอกเนาะ จักสิไปตั๋วได้จั่งใด ถ้าสามีดีๆ แล้วไอ้ สิไปตั๋วว่าสามีออกไปข้างนอกไปอันคบชู้มีผู้หญิงอื่นนั่น โอ้ย ทุกคนเอ้ย ถ้าไอ้จั่งซั้นมันก็แม่นละครล่ะ มันบ่แม่นชีวิตจริงดอกเนาะ ถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็คือสิบ่มีตาเบิ่งดอกเนาะ ถ้ายายเจิมตั๋วว่าไอ้สเตฟานไปมีผู้หญิงคนอื่นนั่นแหมทุกคน ทุกคนสิเชื่อยายเจิมบ่ ถ้ายายเจิมเฮ็ดเรื่องออกซั้นออกไป สิเข้ามาเบิ่งบ่ค่ะ เอา นั่นล่ะค่ะทุกคน แค่นี้ล่ะค่ะ ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะ ที่คอยมารับชมยายเจิม คนในบ้านๆ แบบนี้แหละค่ะ ถ้าพูดผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะทุกคน ยายเจิมก็เว้านัวหัวม่วนไปอย่างนี้แหละค่ะ พูดสนุก พูดคุยสนุกสนานกับ FC ไปอย่างนี้แหละค่ะ เอา พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ฮัก FC ทุกคนในที่น่ารักทั่วโลกเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย